กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุทุกคนสมองสุบอนเด้อ ตอนนี้กำลังจะออกหน้าพี่น้องเอ้ยกับพ่อน้องเดือน กับสามี
สบายดีพี่น้อง
ขอคำคมแน่
เฮ้
เอียง
ถึงอาจสิบ่รอ ยังวะ
น้ำไหลเฮ้ย
นำเกาะข้าง
น้ำเสาะหนทางพี่น้องเอ้ย หมุนเพพังเบิดอุ้ยทางเปื้อน ลื่นขนาด จนออกแต่เฮือนบ่ได้ลูกๆบ่ให้ออกแต่เฮือนเลยพี่น้องเงยให้ก็เงิดหญ้าอันนี้นะหญ้าหรือดอกอิหยังนี่
โอ้มันเป็นยาง
มันบ่แม่นยาง
ยาง
บ่แม่นยาง ยิกบักแล้วมันเป็นพืชแต่ว่า
มาพี่น้องเราจะพาออกไปเบิ่งหน้าพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้พายุอ่าเล
แม่น
นูลูเนาะมาฮอด
พายุพายุโนรูพี่น้องเอ้ย
กำลังเคลื่อนที่มาฮอดอันลาวฮะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่ามีผลกระทบหลายพี่น้อง
ยังบ่ทันฮอดยังบ่ทันฮอดแต่ก็ใกล้สิฮอด
โอ้ยฮอดเลยซ้ำนี่
กำลังปีกมันปีกมัน
ปีกมันพี่น้องเอ้ย
พายุนะฮอดเวียดเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิ
แม่น
เคลื่อนโตเข้ามาลาวมาฮอดลาวตอนเที่ยงคืนเพิ่นว่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอยู่ทางภาคภาคเหนือเพิ่นอัตตปือ เหนือหรือใต้
ใต้
ใต้ติ เอาคือได้รับผลกระทบแล้ว
ว่าเพราะว่ามันอยู่ใต้ฉันสิว่าใต้แต่เฮ้ยน้ำลงไปเหนือก็ลงตัวใต้แต่ว่า
โอ้พอน้ำเนาะ มันก็ใกล้เวียดติอัตตปือกะ
เขาบอกคือใต้แต่คือต่ำเลยนะใต้
อืม น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยแถวอัตตปือน่ะ ท่วมบ้านเฮือนคนโอ้ยสนั่นหวั่นไหวเห็นแล้วอีต้นเนาะ
นี่แค่ปีกมันถามว่าเต็มเต็มได้เป็นนี่พี่น้องเอ้ยมื้อแรกเนาะ
แม่น เพิ่นว่าพ่อ
ทางเบิ่งมื้อแรก
อันพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งข่าวในอันวิทยุพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าตอนเที่ยงคืนพายุอันโนรูสิมาฮอด โนรูบ่
เป็นวัดเป็นไอเป็นยังบ่เท่า
แม่นอยู่โนรู
นูรู นูรู
โนรู <laughs> ตอนเที่ยงคืนพายุสิมาฮอดลาวว่าซั่นเตรียมรับอันผลกระทบให้ดีว่าซั่น
ไปคนตรงลบแล้ว
เพิ่นอันเกียมเรือไว้แล้วพี่ปะลุงเอ้ยเขตที่หม้องมันสิเข้าเต็มๆนำก็มีการเตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ยเอางัวเอาควายไปไว้อยู่บ่อนสูงๆแล้วก็
ไปว่าอยู่ข้างนอก
ทรัพย์สินมีค่าอิหยังเพิ่นก็เอาไว้ แบบให้เอาไว้ใกล้โตที่สุดแล้วก็ไปไว้บ่อนปลอดภัยหั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรือเรือเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วพอน้องเดือน
อยู่ทางไหน
ฮะ อยู่หม้องสิสิได้รับผลกระทบหม้องพายุสิเข้ามาเต็มๆหั้นแหละ
บอน นั่นแถวแคมน้ำคลองแคมน้ำเทเนาะ บอนที่มันต่ำมันแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้ย
เพิ่นก็มีการนั่น เขาเอิ้นว่าประกาศเตือนว่าซั่นซะ
แม่น
แต่ละแขวงแต่ละแขวงแขวงก็ลงฮอดเมืองเมืองก็ลงฮอดบ้านพี่น้อง
ข้อยก็เบิ่งข่าวอยู่เมื่อเช้านี่ก็ฟังอยู่ปะลุงเอ้ยแต่ก็ลืมไปนำ อันรู้จักแต่จุดสำคัญมาหั้นแหละรู้แต่ว่าเพิ่นเตรียมเรือไว้แล้ว
แม่น
เรือก็หลายลำแหละปะลุงเอ้ยเราก็ลืมจำนวน
ก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่อ่า
ได้รับผลกระทบเนาะ
ถูกผลกระทบเออ
เป็นได้ก็สู้ๆแม่น
แล้วก็สู้ๆไปนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ทางใด เฮาก็เข้าเฮาก็ออกก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย
อยู่ อยู่เวียดนะกะ
ผลกระทบเนี่ย โดนเต็มๆผลกระทบนะถ้าว่าน้ำแตกแก่งมานี่
เขาแม่น้ำออกแกงนี่เขาไม่ต้องเดือนยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ
แม่น
มันสิรีบเบิดนะติหรือว่ามันสิไปน้ำน้ำเบิด
มันสิล่มมันสิหยังมันก็เน่าเลย
อือแม่นมันล่มมันเน่าแล้วก็บ่ได้กิน ปีนี้
เบิ่ง เครื่องพังเลยเด้อนั่น
อืม อยู่เวียดนั้น พายุเข้าบ้านบ้านเฮือนคนฮักสนั่นหวั่นไหว เสียชีวิตละแปดราย ตอนนี้นะ ย่างตามทางพี่น้องเอ้ยสิออกไปเบิ่งเขาอยู่นะ
เนาะ ออกไปหาเลาะเป่งพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าถ้ามันอ่างหลายมันก็สิ
เขาตึกสะดุ้งติ
ป๊าเอ้ยน้ำกำลังมา
เออน้ำกำลังมาแห้งเลยป้าเขาตึกสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
คือสิบ่ถือก็เบิ่งเขาก็เพิ่นขับแหละ
แม่น้องเดือนก็เป็นหวัดเป็นไอขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเสียงกะ
ขับ แม่น
สิฟังบ่ค่อยรู้เรื่องแน่
เสียงก็ขึ้นหูดังมันบ่ขึ้นดัง
เสียงขึ้นดัง
เสียงมันบ่ขึ้นดังเสียงมันอยู่หูคอ
เสียงข่อยเด้แม่นอยู่ เออเสียงข่อยนี่
เสียงข่อยนี่แหละ
<laughs> เสียงข่อยคือกัน ใครเนี่ยแต่ว่าคว้าอันครัวเลยสะพานฮะปีนี้มันสูงพี่น้องเอ้ย ป้าถึกอยู่บ่ โอ้ น้ำมันยังสิมาบ่จัก พูน มื้อแลงนี่นะบ่เหลืออ้าย ตอนเที่ยงคืนนี่หับเต็มๆว่าสัตว์พายุสิมาฮอด ออกมาฮอดให้หน้าเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหน้าก็เจ้าทางไปหน้าเฮา ก็สิไข่แน่พี่น้องเอ้ย เขาเขาเจ้าบ่ทันออก เขาเฮาเต้กับเขาเบาควัน เต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าน้ำออกแกงนี่อุ้ย เขาล่มเขาย่างนี่เน่ารูปถิ่มปีนี่ สิบ่ได้กินข้าวซะแล้ว มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าคือบ่ใส่ข้าวงั้นว่าซั่น ใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แถวเฮานี่ถ้าว่า ฝนมันบ่ตกนะถ้าว่ามันแห้งเลยนะ คนที่อันเขาเขาสุกก่อนเขาเกี่ยวก่อน ข้าวเฮาก็สิอั่น ระวังงัวระวังควายยากถ้ามันบ่สุกนะเพราะว่าแถวนี้ ไผเกี่ยวแล้วก็ปล่อยงัวเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวปล่อยควายเลย แต่ว่าข้าวเขาเจ้าที่บ่ทันออกนี่เป็นข้าวหอมพี่น้องเอ้ย มันก็ลื่นก็บ่เฮิงดอกแต่ว่ามัน มันงันตอนที่มันบ่ทันถอดพอถอดแล้วมันก็วาบวาบเขาสุกคราวเดียว ก็ลื่นก็บ่เฮิงดอก ข้าวอันนี้มันออกแล้วมันผันนานสุกพี่น้องเอ้ย แต่พอพอปานกันหั่นแหละลื่นกันเล็กน้อย เถียงนาสิเป็นตาอยู่อยู่บ่เด้ ไก่ก็พอไก่ ไปเอากระซ้ำอยู่เถียงบ่าวควันเพื่อเอ้ย เสือมาล้างขี้ไก่เลยพี่น้องเอ้ย คนบ่อยู่แล้วไก่ขึ้นไปนอนโอ้ย หมุนเบิดมันสิขี้เป็ดขี้ไก่ พายุกับพี่น้องเอ้ย ช่วงดำนานะห้องหาฝนก็บ่มาใกล้ บัดช่วงเขาอันสิออกหมากออกควงเพราะว่า ฝนแล่นมา โอ้ข้าวเจ้าเฮาก็ออกแล้วเอ้ย บ่ได้งั้นได้ข้าวเจ้านี่ มันรุ่นเดียวกันเลย ขอยบ่อยากขึ้นได้เที่ยงใจข่อยอยากขาดเดียวเห็นเลย อะ
สองโตสี่หาสี่หาโตบ่
เออข่อยเห็นแล้ว ข่อยก็นำหาโต้หกเจ็ดอยู่หันเด้ มันข้ามพี่น้องเอ้ยเอ้า
บอกสอง
จะถือธงยางมาอยู่
บอก
เอ้า
นี่ทงก่อนนะ
มันออกได้เฮ้ย
ออกแล้วใส่ไว้ก่อน
มันมีธงอยู่อันธงใส่เพิ่นเพิดลูกหันเด้ บ่ได้ถือหยังออกมาพี่น้องเอ้ยเพราะมาส่องมาหลอกบังขาวมาส่องต้นพางไปเห็นแมงคาม
ก็ได้นี่
บ่ละต้นนี้นะ ต้นต้นใหญ่นะลายโตอ้าบินไปเลยเฮ้ย บินไปเลย
ใช่
ต้นนั้นแล้วมันบินไปขอให้มันบินไปเดี๋ยวเราไปเก็บกับพี่น้องเลยเออ เป็นได้เลยจักโตเฮ้ย
ฮะ
เอามาใส่นี่มานับบังเนาะ พักอะไรเอาแมงคาบพี่น้องเอ้ยในต้นพางนะต้นเอ็นทีกับสามี
ผล
นับเบิ่งมีจักโต
ผล
โอ้ยอิหยังอะนะ
กระบอง
เอามาอิหยัง
เอามาเสร็จแล้วไว้
โอ้ยอยู่หน้านี่เอิ้นติสองอันผู้
ติดทงก็เรียกมันติดเลยครับ
หนึ่งโต สอง
นี่ก็ผู
สาม มันไปนำติ
จัก
โอ้ย สี่
โอ้เออ มีการเงี้ยวอีก
<laughs> ก็เลยจับมืออันตรายห้า หก
ตัวแม่มันใหญ่นะนะ
เจ็ด
ตัวแม่ลายตัวอยู่
แปด เก้า สิบ จักโตจักโต
เฮ้ย
ไอ้ สิบเอ็ด สิบสอง เออสิบสิบสาม
สิบสี่โต
สิบสี่โต แน่หลายโตคนมันได้เมื่อเช้าก็ตื่มมันก็หลายเติบแต่เด้เนาะ
อืม
ว่าสองมาเบิ่งยิ่งแม่ว่าเบิ่งแล้วสั่น
สี่โต
อ่ะเสียทงมานี่ ทงย่างเสียทงไว้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เปียกกันหยอดโอ้ใส่ถุงมันสิได้เฮ้ยมันก็ขาดแล้ว
โอ้ยเสียทงแล้วขอเสียทงเจ้า ถอลงใส่รถเจ้าสิไปจับมันเห็นหยังมันได้จับมือเจ้าเห็นหยัง ทงยางซ่อนก็มีนะอยู่ในพู
หาครู ชิงชนะเลิศเนาะ
โอ้ยเอาใส่เอาใส่อย่าไปดิ
นี่พี่น้องเอ้ยออกมาหน้ากันมาได้ของกินพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยทอดมื้อเช้าเนาะ
แม่มันมัน
โอ้ยสะออนก็เจ้าเห็นหลายๆซ่องก็เจ้าได้แมงคามจ้าก็เจ้าไปเอาแล้วต้นยางเขาก็งงอยู่
ต้นแก่ลายที่สุด
ต้นแก่เป็นอะไรต้นแก่
อ๋อต้นมันเป็นน้ำลายๆ
โอ้ยเห็นเขาเอาเอาในต้นเสือกเห็นเขาเอานะ
ต้น ต้นเชือกก็อยู่บ่
แค่นั้นน้องเหยียบเอาในต้นเสือก
อืมก็แหละ
ได้ต้นเสือก
ต้นก็หุ้มเลยค่ะ
ต้นเสือก ต้นนี้หุ้ม ต้นนี้หุ้มเขาบักเลยเด้
นี่นั่นเด้ ไม่หันเด้แก้มป่าจับไปว่าไปเบิ่ง
ไปกับไปกูแหละคนห่วยสักคน
ต้นหัวจะหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่โนโนเล เออ
โลนู
โน โนโล
โนโล
โนรู
โนโมเม
เออยากยากพี่น้องเอ้ย
โลนู โลนู
จิโร่ยังตัวนอ
โนลูโนลู
โนรูเออ
ลกสื่อพายุ
รอกันตลอดฮันลีโนรูพี่น้อง
โนลู พายุโนลูพี่น้องเอ้ยมันจะเข้ามาลาวตั้งแต่วันที่สิบแปดห้าที่สามสิบจังวิทย์อาจารย์แล้วก็เคลื่อนโตเขาไทยต่อโอ้ยจังไดก็เตรียมมือหาผลกระทบนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เขตได้ที่ได้หาผลกระทบแห้งก็
อืม
อันจะได้ก็สู้ๆเนาะถ้าทรัพย์สินเสียหายอิหยังก็ขอแสดงความเสียใจนำ เพราะว่า ถ้าต้นน้ำมามันก็สิมาแห้งเนาะคือจังเราเห็นข่าวหลายๆเถื่อคือเขื่อนแตกอิหยังนะโอ้ย
อันตราย
อันตราย เอาเราคืนไปแล้วโอ้ย จะได้ก็ขอแสดงความเสียใจนำผู้ที่เสียหายกับผู้ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ยขนาดมีแต่ปีกมันฮักกับมาฮอดนี่ก็ยังลมเนาะพอน้องเดือน
มันลม ลมลมลม อืม
เฮาก็จะบ่ได้ออกแต่เฮือนแต่ซ่านบ่แลปะลุงเอ้ยมื้ออื่นก็คันมันยังแห้งก็ยังบ่ได้ไปทางใดเด้อหรือว่าสิได้นั่งเฝ้าหวยพี่น้องเอ้ยตึกสะดุ้ง ถ้าไปลงคลิปก็สิเป็นย้อนฝนนี่แหละพี่น้องถ้าไฟฟ้าดับบ่มีแบตก็สิบ่ได้ลงคลิปเนาะพอน้องเดือน
แม่
เพราะว่าเขตเฮาน่ะถ้ามีฟ้ามีฝนแน่แหละไฟฟ้าอยากดับแล้วเนาะ แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไว้พี่น้องเอ้ย